ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่ผมแสตมป์ GameTV นะวันนี้อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดอีกแล้วนะ อี พี นี้น่าจะเป็น อี พี ที่เอ่อ อี พี ที่เจ็ดเนาะ ไม่ได้เล่นนานละ อี พี ที่เจ็ดนั่นแหละ ก็เป็นไงบ้างท่านผู้ชมกระตุกหรือเปล่าหรืออะไรก็สามารถบอกกันได้นะครับ คอมเมนต์มาบอกกันได้ เพราะว่าที่เราไม่ได้ลงมาหลายคลิปนี้เพราะว่ามัน พื้นที่มันไม่พอนะ คลิปมันกระตุกด้วย นะ มันกระตุกก็เลยยังไม่อัด เหมือนกับไอ้ part ที่แล้วนี่กระตุกทั้งเกมเลย ก็เลยยังไม่ทำ ก็ part นี้น่าจะเล่นได้แล้วละมั้ง ผมจะขึ้นมาข้างบนละ อ่า ครั้งที่แล้วผมพูดว่าจะสร้าง เอ่อ เรือ ตรงนี้ครับเรือ แต่เราก็ต้องต่อไม้ออกไปก่อน ผมอาจจะทำแบบเรือแบบ เรือไว้แบบสวยงามนะ แต่วิ่งไม่ได้ ทำให้สวยงาม เดี๋ยวสร้างออกมาก่อน ไหนดูที่ โอเคก็น่าจะประมาณนี้แหละ ผมใช้ไม้นี้ ออกมาหน่อย โอเคประมาณนี้แหละ อืม นี่แล้วผมก็ต้องดำอยู่แบบนี้ครับเวลาผมจะสร้าง ช่องแล้วก็น่าจะต้องต่อกันเลย อ่ะ อ่ะ โอเคประมาณนี้แหละครับ อืม แล้วก็ต้องมาไล่ครับ โอ้มันขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ นี่เราเอาระยะห่างประมาณนี้พอแล้ว กี่บล็อกเนี่ย อันนี้ประมาณสักสี่บล็อก เดี๋ยวเอาเก็บตรงนี้ก่อน อ่า ตรงพื้นเรือนี่เอาเป็นสักสาม เดี๋ยวผมมาทำเรือสำเภาเนี่ย อาจจะเป็นแบบเรือใหญ่เลยนะ คล้ายๆเรือโจรสลัด ก็เมื่อก่อนนี้ทำบ่อยเหมือนกัน แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำแล้ว ส่วนมันต้องต่อไปไกลเหมือนกันนะ ที่ช่องนั้นเนี่ย สองสามสี่ ห้า ห้าละ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ข้างหน้าสิบละ ข้างหลังเอาอีกสักห้า สอง สาม สี่ ห้าโอเคก็ประมาณนี้เนาะ ความยาวของเรือ โอเคตอนนี้ตอนนี้ถ้าผู้ชมอาจจะมองว่ายังไม่ไม่เหมือนนะเดี๋ยวผมจะทำให้มันเหมือนเลย แบบเหมือนแบบแบบเรือรบเลยอ่ะแบบเรือโจรสลัดเลยอ่ะแบบเนี้ย อันไหนที่มันต่อผิดก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราเอามาทำเป็นเสากระโดง เสากระโดงเรือนะครับ อันนี้ลำเล็กๆน่าจะเป็นเรือใบน่าจะได้อยู่เนาะ เรือใบก็น่าจะได้อยู่ เราไม่ทำใหญ่มาก เพราะถ้าใหญ่ก็อาจจะเล่นยาวเลยแหละ นี่ก็นี่ แล้วเราก็ต้องลงน้ำลงน้ำต่อ อืม นี่ ตรงบ่วะ โอเคได้ ดูข้างหน้าบ้างข้างหน้าใหญ่ไหม อืม ตรงนี้ไม่ได้ว่ะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขยายออกมา ดูซิ ก็หน้าเรือนี้ก็จะหนักๆแน่นๆหน่อย เพราะว่าเราทำให้มันแหลมๆนี่ไม้หมดแล้ว มืดแล้วอ่ะ นี่เราก็ต้องขยาย อืม ผมอยากเห็นข้างนอกจังเลย อยากเห็นโครงมันจัง เอาโครงก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม อ่ะ เราจะใส่ไม้ส่วนล่างก่อนแล้วกัน พาร์ทนี้ก็จะได้สร้างเรือลำนี้แหละ ใส่ไม้ช่วงล่าง ใครที่ต่อเร็วก็ทำไปเลยก็ได้นะน่าจะ ไอ้ตรงนี้ต้องใส่ไปหมดโอ้ยร่วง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  ไอ้ตรงนี้ก็ใส่หมดเลยแม่งยากจริงๆเลย แล้วเราก็จะได้ชั้นแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเรือเรา เราก็มาต้องทำอีกด้านนะ อืม ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเหมือนกันเนี่ย อ่าสุดหลังเรือแล้ว หมดหมดหมดอีกแล้วไม้ ไม้นี่แล้วแต่ท่านผู้ชมจะใช้เป็นสีอะไรก็ได้ผมจะใช้ไอ้ตรงนี้เป็น ใช้ช่วงนี้เป็นสีไอ้นี่ก่อนสีน้ำตาล แล้วก็ช่วงท้ายเรือ ช่วงท้ายเรือเราก็ต้องทำยืดออกมาเหมือนกันครับ อ่า นี่ท้ายเรือครับ โอเคเดี๋ยวเรามาใส่ไม้ข้างๆกันดีกว่า นี่เป็นไงล่ะ มันเล็กไหมหรือใหญ่ไปไหมเนี่ย อุ้ย โอ้ แม่งเลยอยู่นู่น มามา เนี่ยอยู่ใต้เรือ นี่ นี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอ โอ้ยกูจะแตกจะแตกโอ้ โอ้ถ้าผมไปนอนก่อนก็ได้ รู้สึกอยากจะให้นอนเหลือเกิน โอ้ย เซเลย อ่าเช้าแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหาอะไรกินก่อน ในตัวเรามีพิซซ่า นี่มีเตาไม่ใช้เลย เอาหมูก่อน กินพิซซ่า เราขึ้นไปสร้างเรือต่อครับเดี๋ยวเราดูว่ามีอะไรต้องใช้ไหม เราต้องไปตัดไม้เพิ่ม อืม เอาเดี๋ยวเอาฟักทองไปทำหน้าเรือ โอ้จะร่วงอีกแล้ว ร่วงบ่อยเหลือเกิน นี่ครับตอนเช้าๆเรือเราก็แบบนี้ ต่อไปเราก็จะใส่เป็น ไม้สีขาวนะครับ ไม้สีขาวเนี่ยไว้หน้าเรือเลย ชั้นให้มันได้อยู่ชั้นบนแบบนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็ทำลายมันเลยลายเรือเลย อ๋อเนาะ นี่ทำไปเรื่อยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็สวยขึ้นเองครับ หมดอีกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นช่วงท้ายเรือ แต่ตรงนี้เราเว้นไว้ก่อน เพราะเราต้องเอาไว้ขึ้นเรือ อ่า นี่ทรงเรือเราก็จะเป็นทรงสูง สูงไปยังปะวะ อ่าเราเรือก็จะสูงแบบนี้ใช่ไหม โอเคไปเราก็ต้องขยาย โอ้ย อ่าขึ้นมาละ <coughs> เราก็ต้องมาขยายข้างบน เอาไว้ตรงนี้ ไม่แปลกครับทำไมเราต้องใช้ไม้เยอะเพราะเราจะสร้างลำใหญ่ๆเลย ไม้นี่จะวางทับไปอีกชั้นเลยก็ได้ครับเพราะเราต้องทำเป็นตรงนี้เป็นด่านฟ้าแล้วล่ะ เป็นด่านฟ้าแล้ว ไอ้ตรงนี้ก็แนะนำให้ใส่ไปให้หมดเลยครับเพราะเราจะปิด อ่า นี่เราจะใส่ข้างบนนี่ให้เต็มแผ่น ตรงนี้เอาออกก่อน โอเค ผมก็ต้องไปตัดไม้ละ ตัดไม้ตัดไม้ มีลูกมันยังวะ ฮัลโหล สันตรัว จะตัดไม้เป็นส่วนมากเราใช้ไม้สีน้ำตาลเราก็ไปอีกฝั่งหนึ่งละ ตัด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  อ่ามามา คราวนี้ก็เล่นคนเดียวอีกแล้วนะ จะได้เล่นคนเดียวยาวๆเลยแหละเพราะว่ามันก็ไม่พร้อมในเรื่องหลายๆอย่างนะ ไม่ได้ตัดไม้อีกยาวเลยมั้งเนี่ย น่าจะเอาให้มันได้แล้ว หลายช่องเลยงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย ตัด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 